สวัสดีค่ะ 안녕하세요 여러분 KT비자입니다 ค่ะวันนี้นะคะจะมีข่าวดีมาแจ้งให้กับทุกท่านทราบค่ะทางสถานทูตเปิดให้เช็คแบ็คลิสต์กันแล้วนะคะเย้ ค่ะก็เริ่มตั้งแต่วันที่ 10 ตุลาคมเป็นต้นไปนะคะ สามารถเช็คได้ตั้งแต่เวลาบ่าย2โมงครึ่งจนถึง3โมงครึ่งนะคะ เช็คได้ทุกวันพุธกับวันพฤหัสเท่านั้นนะคะ และก็ท่านใดต้องการที่จะเช็คแบ็คลิสต์ต้องทำการจองคิวผ่านออนไลน์เท่านั้นนะคะ และก็ต้องมีการกรอกแบบฟอร์มด้วยนะคะ และก็ต้องเตรียมเอกสารพาสปอร์ตตัวจริง ใบจองคิวนะคะ และก็แบบฟอร์ม แล้วก็เอาไปยื่นที่สถานทูตได้ แล้วเขาจะมีการจำกัดวันละแค่ 30 ท่านเท่านั้นนะคะ ท่านใดต้องการอยากจะจองคิว สามารถทักมาสอบถามกับทาง KT Visa ได้เลยนะคะ ทางเราก็มีบริการจองคิวให้กับทุกท่านนะคะ ยังไงก็ทักมากันได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ